โอเค โอเคนะครับ อะไรเนี่ย หน่วยพิทักษ์ป่า Phu Ta Jor เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนปริวัติโอเค เข้าพื้นที่กัน ใช้นะเนี่ย เดี๋ยวพี่นั่น โอเค thank you โอ้นี่ก็น่าจะเคยมีการจัดแรลลี่อะครับ มี co-sponsor การท่องเที่ยว ไม่ได้ไม่รู้โลโก้กรมการปกครองอะครับ KTU เฮ้ย ไม่เข้าใจ แล้วมันบอกให้เลี้ยวกลับรถเสีย ไม่เข้าใจ ทางใครอะ เข้าทางนี้ไหม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ ถูกไหม พิมพ์มา นี่ทุกทางข้า Phu Ta Jor ไหม เอ้ยไม่ ค่อยขับรถแล้วไปเลี้ยวซ้ายนี่แสดงอภิษเลย แสดงค่าทางนี้ไม่ถูก จะไม่กลับมีใครรู้มั้ง นี่ GPS สั่งให้เขาพูดรถแล้วก็ ตามมาอย่าพอ ไอ้เพื่อน โอ้มาตัวนี้ผีก็บอกว่าฮัลโหล ผีเขาบอกว่า เขาจะมาหาเดี๋ยวอะไรมาฝากเดี๋ยว แป๊บเดียวนะ มีอะไรเขาไหมวะ ไอ้นั่นเขากินไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง มากินอะไรได้ ใครก็กินไม่เลย แป๊บเดียว ฮะ ฮัลโหลแป๊บเดียว เดี๋ยวไปธุระให้ปักหัวก่อน น่าจะเป็นม้าซ่องตัวในตำนานที่อยู่ในพื้นที่ครับ เดี๋ยว ไม่ต้องรีบใจเดี๋ยวไปห้าก่อนห้าได้กินได้ไหมเดี๋ยวตาอย่าเช่า แป๊บนึงอย่าครบหน้า โอเคเดี๋ยวรอแป๊บเดียว เดี๋ยวให้มันไปยืนชนไม่นะ โอเค มายืนโชว์ตัวก่อนมา นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งก็ไม่มีแล้วยืนที่ เอายืนตรงนี้ เอาสวัสดีไปทางโน้นก่อนมานี่ มา เอามายืนตรงนี้ข้างๆเร็ว โอเคพ่อกระดังกู โอเคพอแล้ว เดี๋ยว ไม่รู้มีอะไรไม่กินไหม อันนี้ไม่ได้ อะไรอะเจ้าจะกินอะไรได้ล่ะมา เดี๋ยวแป๊บเดียวแต่หมูเองก็กินไม่ได้หรอก แป๊บนึง เดี๋ยวใจเย็นนะ 200 อย่าช้า ส้มตำเองกินไม่ได้ข้าวเหนียวไม่ได้ ส้มหวานกินไม่ได้ ข้าวแหนมกินอะไรลูกเนียงกินไม่ได้เอานมเอามัวไปเร็ว ส้มตำตัวเองก็กินไม่ได้เอาตังไปซื้อเอาเว้ย ลูกเนียงนมหวาน ไอ้ยาเราทำกินอะไร เดี๋ยว มันไม่มีเลยลูกไม่มีนมเด็กเลยอ่ะเดี๋ยว แป๊บเดียว แกต้องกินอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวแบ่งกับข้าวให้เลยกัน เดี๋ยว มาเดี๋ยวแบ่งกับข้าวให้มาเอาไปกินไป ไม่ต้องห้าวนะ เดี๋ยวแบ่งกับข้าวให้นะคนละนิดคนละน้อยนะ เว้นให้กินกันนะกลางคืนไม่มีอะไรกินนะที่นู่นนะ ดีใจโอ้เลยแล้วนู่นดูเดี๋ยว แป๊บเดียว เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะ รอเดี๋ยวจะ นี่ดู เอาหนมแกงไหมเอาเบียร์ไหม รู้เลยรู้เข้าใจ รู้เรื่องเนี้ยฟังภาษามารู้ ดีใจเดี๋ยวกินได้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยว โอเคดีใจ เอาไปอยู่นิ่งๆไปอยู่นู้นก่อนไป สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรไอ้แดงไก่ดำมันนะ โอเคเดี๋ยวมา อ๋อยกโลยกโล 1 2 3ยกโลเร็วยกโล ไหนเอาทำแบบนั้นก่อนเอายก เร็ว เอาเร็วยกโลเอายกโลโดดพอแล้วขี้เกียจมืดเผื่อ เดี๋ยวกองไว้ตรงนี้นะ เอา อย่าแย่งกันนะไม่เอาอยู่นิ่งๆอย่าแย่งกัน เอาแบ่งให้ เอานู้นอย่ากัดตีทุ่งนะได้เช้ากันแล้วต่อเดียวเลยนะอย่าผม เอานู้นข้างหลังไป นู้นแล้วนั้นแล้วไม่รู้เลย โคตรลาวเลยเร่งไม่ฟังกัน อ๋อปั่นปื้อสักที่เอาไปได้นี่แหละไปหาข้าวที่บ้านกินนะ ไป โอเค bye bye ไปแล้ว ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดพอแล้ว เดี๋ยวบนข้อไม่มีได้กินเดี๋ยวรองแล้ว โอเคนะ bye bye ก่อนเจอกันแล้ว โอเค เอาแค่นี้แหละก่อนว่ากันเดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้ามีโอกาสถ้าไม่ลืมมันเดี๋ยวก็เอาอะไรมาฝากนะ โอเค bye bye thank you ไอ้เสื้อ ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไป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  ไปแล้วกลับ มันโกรธเราเลยกินไม่ยิ้มที่วะ จานก็ไม่ใจเรื่องไม่ใจรู้เรื่องนี่วะแต่จำได้ว่าผีคนนึงเขาเคย ดูแล เขาพักอยู่เลย ไม่รู้แต่ว่า ชาติไม่ได้พา นั่นนะโอเค คิดถึงนะไอ้เสียแล้ววะ ไอ้ตูมันมาเสีย ไอ้ตูบไอ้ตูบ เอ้ย ไม่ชวนขึ้นรถเพราะว่า มันกวนนูเพื่อเอาตูบปิดตัวกันเถอะ เพื่อนเออพูดกับมาดูเรื่องว่าชมเพื่อนแล้ว แต่ตูก็ไม่ผิดที เฮ้ยเพื่อนปิดตัวกัน เอานี่เป็นการปิดประตูรถ โอเค เห็นไหม บอกแล้วผมก็ซ่อนมาดีปิดประตูรถนะ ต่อยล่างเหยียบเบรกปั๊บปิดปึ๊ดเลย นี่แหละอาจารย์ซ่อนมา ซิดมีครูโอเค ขึ้นลูกควรต่อ โอเค โอเคไม่ต้องมาส่งหรอกไม่เป็นไรขอบใจขอบใจหรือไปขึ้นไปกันมา ขึ้นไปกันไหมอ่ะ ไปไหมเอาตาตัวชาพามาส่ง เอา bye bye ตอนนั้น bye bye ไปแล้วเก่งนะเขาวิ่งมาส่งด้วยนะ โอ้เก่งเก่ง อันนี้โผล่ให้ก็ bye bye ครับแต่ท้ายมันเหมาะผมบอกเลยว่า ในเมื่อเขามีไอ้ชาย ก็ต้องชาย ครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ อย่าไปฟื้นบอกโอ้มันร้อนมันร้อนมันร้อนแต่มันร้อนแต่มันเหนื่อยมัน เดี๋ยว ผมอยาก นะครับแล้วใส่ diff lock ยัดโลไป บังคับเลยไม่ต้องรีบ โอ้โห กระชากกันปิ้นเลยแหม traction โชว์เลยเอา ดูไอ้เสื้อมาอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวให้เลยโชว์ จริงเลยมันน่ารักน้องดูเลยน้องเลย เห็นไหมโอ้โอ้มันเก่งมันวิ่งมาส่ง เรื่องมันตอบแทน โอ้โห traction โหลมุนฟรีเลยเว้ย พอก่อนถ่ายมาอยู่เลยพลัดทวน โอเคตูขอบใจนะ ถ่ายตูบนิ่งๆทีนึง โอเคโอเคขอบใจขอบใจอุตส่าห์มาส่ง น่ารักน่ารักจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บบอกจุ๊บบอก โอเค แค่นี้ ทีนี้ก็นะ ต้องใช้ความระมัดระวังให้เต็มที่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวลงจอกเลยวะไม่ต้องเปิดแอร์ โอเค ก็มีข้าวดีขึ้นมานิดนึงครับ ตะกี้ท่ามทางที่ ด้านหลัง เขาบอกคืนนี้ก็น่าจะมี คนอยู่ 6-7 คนและที่ ขึ้นมาก่อนผมมาครับอย่างน้อยครับ โชคดีนิดนึงว่า ได้มี เพื่อนอยู่ในพื้นที่ไม่ว่างเวิร์ด แรกเมื่อคืนก่อนแรง โอเค เนี่ยไต่ซ้ายได้ไต่ซ้ายไปก่อนนะครับ โอ้มันเก่งลูกเลยมันวิ่งน้ำไปแต่นู้น โอ้ยร้อยร้อย โอเค เขาวิ่งนำไปดูไป โอเค โอเคสวัสดีครับเอาไปทางไหนต่อ ไปนำไปนำไปลอยลอยลอยเก่งนี่เลยนะทำงานแล้วกินแล้วทำงานเนี่ยแหละเป็นประโยชน์มั้งจ้ะ กินเร็วทำงานด้วยรู้กินได้นั้นไม่จะได้นั้นนู่นไปห้าหมดสั่งเลย โอเค เอาเชิญหน้าเลยก็ โอเค โอ้โห โอเคไปเลยไปเลยครับไปเลย โอ้โห สู้ลูกโป้ เนี่ยเขามีบางลุ่มนะครับต้องวางนะต้องโขลไม่ดี พลาดแล้วก็ดังแอ๊กเลยแหละ ซึ่งต้องโขลมนะครับก็ให้เหลือโขลมทางที่ต่ำก่อนนะ อย่าไปโขลมที่ที่สูง เนี่ยครับตีนควนนี้ชัวร์มันไม่ต้องบอกว่าหลอดชั้นเด่นหลอดชั้นลอยหลอดชั้นสุดยอดหลอดชั้น พละกำลังมหาศาลนะครับ ขึ้นเตียนควนเซ็ตโลเลยครับ ใส่โลเลย มีหมอใส่ส่วนมา ข้ามมาเลยผีไม่เป็นไรครับเอาไม่เป็นไรวะแหมก็แล้วต้องบอกกู ผีขึ้นไปสักไกลก่อนไหม สิบโลใช่ไหม ขำจะคิดเลยใช่ไหม ได้ ไม่
ไปคนเดียว
เห็นว่าข้างบนเขามีจุดขึ้นไปแล้วด้วยคนนั้นบอก
อ๋อมีแบบพวกแล้วได้
มันเขาเป็นไม่เป็นกวนอีกกวนนึงเขาขายทั่วมาถึงผมมาแต่สวนหรอกแต่ไม่เป็นไรหรอกคนไทยรักกันขอบคุณขอบคุณ ตึกแถวนี้เขาเล่นวิทยุกันจบเลยรู้ไหม วิทยุสมัครเล่นนะ
ที่นี่ไม่มี
ไม่ขอเหรอ ได้ครับโอเคโอเคไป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 นี่มันทาถูกทิปเลยนะช่องตัวนี้นะ มาส่งแข็งแข็งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ10 โลลูกพี่น้องเอ้ย ไหนนุกแย่แล้วกูเอา แคบตะคิดเลย10 โลป่านนี้ตีอก แต่ไรนี่ ตีอก19อ๋อ นะโอเคโอเค ก่อนขึ้นมาก็คุยกับ ผี ในท่านี้นักวิทยุสมัครเล่นโซนบูเกตเขาก็ แน่ใจมาคนเดียวแล้วแบบนั้นเลย กระใจวาบวาบมาบอกผีเขาถักคนนั้น แต่ว่านี่พอมาเจอปีนี้ก็คนเดียวเรานี่แกก็ เอาล่ะเรื่อยๆครับพยายาม พอรถผมมีเกียร์ถอยหลังถ้าไม่ไว้ข้างหน้าก็ หยุดกับถีหรือถอยหลังก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับผมพูดตรงๆไม่ดื้อดันนะ ประสบการณ์เล็กๆ ไม่เป็นไรที่ว่าป่าไม้อยู่ป่าไม้ คือไม่ต้องจอดรถนอนในแต่ส่วนแล้วในคืนนี้ ไปตัวที่ไป สวัสดีครับ10 โลนี่น่าใช้เวลาสักชั่วโมงได้ ได้ไหม1 กิโล 10 โลชั่วโมง